สวัสดีครับ
ครับ
กลับมาวันไหนเนี่ย
ปิดไซส์หน่อยครับ
ปิดไซต์ป่ะ
ครับ
ปิดวันไหน
29
29
29ทำงาน
โอ้ วันนี้วิ่ง ทำโอครับ ใครตักให้นี่ ฮะ
นะ
ใครตักให้ฮะ
น้าไทย น้าไทย
ตาไทย
ครับ
รุนแรงไหม
ได้ไม่รุนแรงแล้ว
โอ้
ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ป่ะ <laughs> ดูครับจัดไทยพลังใบวันนี้ทำโอครับไปเลย ทำไมเข้ามาป่ะ ได้โอทุกวันไหม เมื่อวานไม่ได้ทำ
เมื่อวานไม่ได้ทำ จานชูไปตัดผม
อ๋อ
ร้านตัดผมปิดอีกไป
วันนี้ทำถึงตอนไหนนี่
ได้2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มเลยนะ
เอา3 ชั่วโมงพอ
อู้
อย่าไปทำเยอะ
กินกลอมเลยตัวนี้ จานไทยก็3 ชั่วโมงเหมือนกันครับ โอ้ขี่หลังเสือเลยตัวนั้นนะ
สบายเลย
บายเลย อ้าวเจ้านมเย็น อันนี้มัน คนขับนี่คนเดิมไหม
ครับคนเดิม
มานอนนี่ไหม
กลับบ้าน
ทำโอเสร็จเลิกโอเสร็จก็กลับบ้านเลย
ครับ
อ๋อทำไมไม่นอนอ่ะ โอ้นี่ต้องระวังสายไฟอีกด้วยนี่ โห ทางไม่ต้องสืบครับนี่ปูแผ่นเหล็กให้เลย ไม่มีจมเนาะ อู้โครงก็ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ อู้ อ๋อโครง นี่ จานไทย เอ๊ะไม่เปิดไฟอ่ะ ยังไม่มืดป่ะ
ยังไม่ได้ที่
อันนี้ต้นอะไรนี่
ต้นกรุง
นายต้นมาดูอยู่ไหน
นี่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวพาลงไปชมอาจารย์ไทยกันหน่อย โอ้ทำโอทุกคันเลยตัววันนี้ โอ้ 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 อาจารย์ไทย เบาหน่อยลูกพี่ โอ้ ไอ้ยี่เดือดตึ้งเลยเมื่อกี้น่าจะเจอพวกเศษเสาเข็มหรือเปล่า ไอ้ นิ่มนิ่มเนิบเนิบ โอ้ ฟันยังใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้ใช้ไปก่อนเพราะว่าเชื่อมไว้ โอ้ นิ่มนิ่มนิ่ม อ๋อเมื่อกี้มันโดนพวกไอเศษปูนครับ มันหล่นใส่กระบะ มันก็เลยดัง ไป โอ้ ตักไม่ได้หยุดเลยอะวนพอดีเลย นี่ อันนี้รถดำป่าเชิญครับ รถป่าเชิญเข้ามาอยู่นี่2 คัน เอาเลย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 ถอยมาเลยถอยมาเลย โอ้โห กระบะข้างนี่ดูไม่ได้เลยอะ บุบหมดเลยอ่ะ ฝุ่นแบบนี้ต้องเป่ากองทุกวันเด้อพี่ไทยเด้อ ปุงกีมันเล็กไปหน่อยนะ ได้ปุงกี เท่า140นี่สวยเลย ปุงกีเล็กครับแต่ว่าลึกครับ เอาไปขยายอีกสักข้างละ5 เซนนี่แจ๋วเลย แต่ซื้อมาก็ไม่เคยได้หยุดงานเลยครับเจ้าฟ้าใส ลุยงานยาวเลยอ่ะ อ้าว คันนี้คือไซน้อยเนี่ยป๋า ฮะ โอ้ย จันไทยเนี่ย เอาเปรียบกันได้นี่ อันนี้รถเสียมอสครับ เจ้าของน่าจะไปขุดมัน โอ้โห ลีกเนสูกูสิถอยมันวะ พวกน่ะ ลีกเนสูกูสิถอย โอ้เสียงนิ่มดีจังเลย นิ่มจัดครับ โอ้ เสียงนิ่มจัดนิ่มจัด โอ้ จัดไปครับ OT วันนี้3 ชั่วโมง เหรอครับ เอางานเข้าด่วน ต้องไปย้ายรถให้เขาครับ รถเทรลเลอร์เขาเสียครับทีนี้ ย้ายไม่ได้ อ่ะ งานด่วนเลย โอ้เศษปูน เปิดไฟเลยแล้วพี่เอ้ย มืดแล้วเดี๋ยว มืดแล้วเปิดไฟได้เลย เดี๋ยวขึ้นไปกับเจ้านมเย็นครับ มาแล้ว โอ้เจ้านมเย็นอยู่นี่ก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ย ตัวแทนพี่นนท์ครับคันนี้ โอ้พี่ครับ นอนนี่ป่ะ
นอนบ้าน
กลับทำไม
กลับทุกวันเลย
โอ้แล้วทำกี่ชั่วโมงนี่ ฮะ
เขาว่าไม่เกิน2 ทุ่มมั้ง
ไม่เกิน2 ทุ่ม
ครับ
ได้กี่ชั่วโมง3
น่าจะ3
โอ้แจ๋วเลย แล้วจอดรถตรงไหนอะ
ที่เดิมเลย
อยู่นี่กี่เดือนแล้ว
ผมนะ เข้าเดือนที่2เดือนนี้
เดือนที่2ป่ะ
ครับ
โอ้
ผมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วที่31
รถเยอะสบายเลย
กว่าจะมันก็ ดูอะ <laughs> สวนกัน
เกะกะเนาะ
นั่นเลย
นี่ อดีตเคยมีรถดำด้วยนี่ขายทำไมอ่ะ
มันไม่เหลือ
เคยไปวิ่งกับพี่อยู่เลยเนาะ
ใช่วิ่งปั่นละหก
เนาะ
ละหกจะเป็น
ละหอกตะแบงเนาะ
ใช่
พูดถึงทุกวันนี้เหลือน้อยแล้วรถดำเนาะ
น้อย
วิ่งงานตามบ้านอ่ะ อยู่อย่างนี้ได้ดีกว่าเนาะ
ดีพี่ จริงดีดีจริงเลยเนี่ย
ดีไหม
ดี
โคตรดีเลยอ่ะมีอยู่เป็นปีแม่งบายอ่ะ
แล้วมันเป็นเงินงานเงินเดือนไงเราไม่ได้วิ่งเราก็ รถเราก็ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ แต่มันก็ดีอยู่ ถามว่าทุกวันนี้งานวิ่งงานตามหมู่บ้านก็โอ้ย รถเยอะ แข่งราคากันลงนะไม่ใช่แข่งราคากันขึ้นนะ
ตัดกันจับเลย
<laughs>
ว่ารถปูนก็พอรถปูนรถดาววิ่งกัน
วุ่นวายตะปึดตะปือ ต้องระวังอะครับทีนี้ เผลอไม่ได้ครับ
ไอพวกเนี้ยว่ายังมองเห็นเนี่ยไอ้ดัมเปอร์เนี่ยพี่
นี่
ทำโอ้นั้น3 ทุ่มโอ้วิ่งมาโอ้
โอ้ไม่มีไฟ
ไม่มีอะไรเลย
บ่
วิ่งกันมามืดๆแต่โอ้ตกใจหมด
โอ้ อันตรายนะ คันนู้นก็ใครขับ
พี่ชายครับ
อ๋อพี่ชาย เสียมอสไม่มาเลยบ่
โอ้เห็นมาหานานแล้วนะพี่
นี่
ไม่ใช่เป็น10 วันครึ่งเดือนแล้วนี่
โอเคไปขุดมันหรือเปล่า
ไม่เห็น น่าจะแกมีสวนเยอะเนาะ
ดีแล้วมีคนขับให้
แต่ก็หายากนะผมขับดูแลรถดีๆนะว่า
เนาะ เคยมีรถดำก็น่าจะรู้ครับ ชื่ออะไรนะ
ออยครับ
ออย
ครับ
ออยออย
ออยก็ได้ออยก็ได้ครับส่วนมากเขาเรียก
ออยเสียงศิลป์นะ
ส่วนมากเขาจะเรียกแต่ออย
ออย
รถเป็นไดพี่
ยางน็อตหลวม
ขันน็อต
น็อตไบเทคหลวม ยิงไบเทค เดี๋ยวพี่ลงนี่แหละ อ้าวโอเค
มีเสื้อมาไหม
เสื้อป่ะ
นั่นแหละ
เอ๊ะมีหรือเปล่าวะน่าจะอยู่ใน รถเทรลเลอร์
อ๋อซูเปอร์เกรดนะ
เออเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่เอามาให้
ครับ
รอบหลังเด้อ